กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับผม BLACKLiST กเดียนเคยนะเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับแม่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าผมเนี่ยจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรในวันนี้ก็คือ ไออาวุธเทพตรีศูลเทพสมุทรนั่นเองโอ้โห มึงมาได้ยังไงก่อนนะครับผมก็เข้าใจแหละว่ามันจะมาหลังตู้เทพสมุทรแต่ก็คิดว่ามันน่าจะห่างสัก5 วัน 10 วันอะไรอย่างนี้นะครับผมโอ้โหไม่ให้ได้พักผ่อนตู้จบมึงมาต่อแล้วดูสภาพเพชรโอ้โห ไม่เคยรันทดอะไรได้ขนาดนี้มานะเดี๋ยวเรามารีวิวทีละจุดกันดีกว่านะครับผมกับกิจกรรมเทพสมุทรนี้มันมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยในกิจกรรมครับผมตรงนี้สายน้ำสู่ทะเลกดเข้าไปก็จะเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยสามารถไปตีมอนได้อันนี้เราก็น่าจะรู้จักคุ้นชินกันอยู่ดีเนาะเราแค่เล่นแบบพวกภารกิจประจำวันน่ะเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยคุณก็จะได้ไอ้ตาตรีศูลและตาตรีศูลตัวนี้มันก็จะสุ่มของพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวกดเข้าไปก่อนสุ่มพวกนี้แหละไม่รู้ว่าทุกคนจะได้อะไรแล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปลงได้ไม่ว่าจะเป็นท้าทายเดี่ยวแล้วก็ท้าทายแบบทีมซึ่งถามว่าผมแนะนำอะไรผมเคยบอกหลายรอบแล้วว่ากิจกรรมแบบนี้เนี่ยให้ไปลงท้าทายทีมเพราะว่ามันเสียแค่2ชิ้นเราแบ่งกันคนละ2ชิ้นอะไรอย่างงี้เราก็ได้ของมาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราท้าทายเดี่ยวเนี่ยเราจะเสียไปถึง4ชิ้นด้วยกันนะครับผมพยายามลงแบบทีมกันแล้วกันเนาะนะครับผมอย่าพยายามลงเดี่ยวแต่ถ้าเกิดว่าวันสุดท้ายแล้วนะไม่มีเพื่อนไม่มีใครพาลงจริงก็ลงเดี่ยวนะครับผมให้มันหมดไปทีนี้นะก็จะมีวิหารตรีศูลตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านค้าอันนี้ผมซื้อไปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ซื้อก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำครับนั่นคือร้านเติมเกม PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วแล้วก็เปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับนี่เป็นไงขายของซะเลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะแล้วก็เลือกสนับสนุนเป็นช่อง BLACKLiST S1 ไอ้พวกนี้ก็เป็นแพ็คเพชรนะถามว่าถูกไหมอันนี้มันคุ้มกว่าอยู่แล้วแหละแต่ประเด็นคือโอ้โห ไม่มีเพชรเหลือแล้วพี่เอายังไงก่อน <laughs> ปวดหัวกิจกรรมแม่งมารัวๆเลยแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการสุ่มเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในกิจกรรมเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างในของรางวัลอันแรกเลยก็คือนี่หน้าอกฟิวชั่นของปู่กระบี่ SP ซึ่งถามว่ามันดีไหมเป็นอะไรที่ช่วยให้ปู่กระบี่เนี่ยแรงขึ้นได้อย่างมากแต่ประเด็นคือตัวถัดไปมันเป็นถังห้าวไงถังห้าวมันแรงกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ให้ทุกคนเนี่ยไปเปิดกระดูกชิ้นนี้เนาะรูปแบบการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างเก็บ stack เหมือนกับถังห้าวเนาะยังไงคุณก็น่าจะเลือกตัวละครที่ดีกว่านี้ดังนั้นไม่คุ้มนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าได้มาก็ถือว่าติด ID ไม่ได้ใช้อยู่ดีเพราะว่าเราไปเล่นทางด้านของถังห้าวกันใช่ไหมล่ะ แล้วก็สายคอนในอนาคตก็ถังซานอาชูราอีกโอ้โหมีแต่ตัวแบบมาแทนที่นะครับผมไม่ได้เกิดหรอกแล้วก็พวกนี้ล่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอันนี้ด้วยหรอโอ้โหตายแล้ว <laughs> มันมีแบบลุงด้วยโอ้โหนี่ผมต้องเติมเพิ่มจริงว่ะนี่ตอนแรกผมลืมสังเกตนะผมมาดูกิจกรรมแวบๆไม่คิดว่ามันจะมีไอตัวลุงแบบนี้นึกว่ามันจะเป็นแบบตู้นิ่งหลงตู้นิ่งหลงมันไม่มีตัวนี้ใช่ไหมล่ะไอ้ที่นี่มีโอ้โหชิบหายแล้วกูแล้วก็ตัวนี้ของดีเลยนะ turn แรกเนี่ย damage สูงขึ้นอุ้ยของดีทั้งนั้นนะเราไม่ต้องไปสนใจครับเอาง่ายๆคือไปเก็บมาซะ <laughs> เก็บมาอย่างละ1ชิ้นก็พอส่วนจะสุ่มซ้ำไหมก็อันนี้ภาวนาแล้วก็สวดมนต์เอานะครับผมของรางวัลมีอะไรดีมั่งอ่ะหินมีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วกิจกรรมไม่มาสักทีเหลือจะเชื่อแล้วก็มีอะไรอีกอะตัวนี้ก็งั้นๆโอ้อันนี้ก็โอเคใช้ได้ แล้วมีไอ้จิตเทพสมุทรไหมนี่ไงของดีมันอยู่นี่โอ้โห180 ครั้งน่าจะไม่ได้วันนี้แต่ยังไงผมต้องสุ่มให้ครบนะครับผมก่อนกิจกรรมจะออกไปนะ120 ใบตรงนี้น่าจะกดได้อยู่แล้วแหละแค่นี้แหละ <laughs> ว่าเดินมันรันทดจังวะแต่ถ้าเกิดว่ามันออกก่อนก็ดีนะมันการันตีเท่าไหร่อ่ะ240ดวงใจฮะ ดวงใจเทพสมุทรโอ้โหตัวลุง240เลยว่ะ นะครับผมก่อนกิจกรรมออกก็ขอหน่อยแบบเบิ่มเบิ่มไปเบิ่มเบิ่มคือลือ ออกไหมหมูแม่งสีลุงแบบแพรวๆเลยแต่แบบ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย ไปกันต่อครับผม10 ใบอึ๊บ มาแบบดีๆหน่อยกระจกแตกไหมครับ เพลงหน่อย เงียบกิ๊บเลยโอ้โหเงียบจริง โอ้นี่มันป่าช้าหรืออะไรเนี่ยไปกันต่อครับผม มาเหอะมาหน่อยมาหน่อยไม่แตกอะไรเลยอะ <laughs> อันนี้มันเกี่ยวไหมมันก็ต้องเกี่ยวดิเนาะไม่แตกอะไรเลยอะโอ้มันเกลืออะไรขนาดเอ้ยเฮ้ยได้อะไรอะดวงตาอาวุธ ไม่น่าใช่ของดีละมั้งเนี่ย ปึ้มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับผมอันนี้รู้สึกว่ามันน่าจะไก่กาอาราเล่ใช่ไหมอ๋อการันตี ก็อย่างกูไม่เคยออกก่อนหรอกเฮ้ย อ๋อออกมาอีกแล้วโอเคถือว่าดีนะครับผมออกซ้ำแต่ สีลุงมาได้ไหม <laughs> สีลุงมามันจะชื่นใจกว่านี้นะโอเคแต่ก็ถือว่าออกก่อนนะครับผมไปกันต่อครับ50 ทีไปแล้วแล้วก็นิ่งครับผมอันนี้ไม่มีชื่อโชว์เราต้องกดข้ามไปเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่มีชื่อโชว์อีกแล้วนะครับผมก็ข้ามไปอีกทีโอ้โหใจร้ายเกินการันตีสีแดงอยู่ที่100 ครั้งนะครับผมไปให้ถึง ไม่ออกจริงเหรอวะ โอ้โห ออกก่อนหน่อยได้ไหมแบบมีสักกิจกรรมดวงตาเหมือนเดิมนะครับผมน่าจะการันตีด้วยแหละ โอ้โหออกมา2นะครับผม double ถือว่าดีมั้ง <laughs> ไปกันต่อครับเหลืออีก43ใบไม่ออกจริงดิ โอ้โหนี่การันตีแน่เลย240เนี่ย ไปกันต่อครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ปะโอ้ปีกขวาไม่ใช่การันตี ทำไมสีลุงมันไม่มาโอ้การันตีใช่ไหม110ด้วย มันจะไปเหลืออะไรล่ะเนี่ยการันตีไปแล้วโอ้โห ฮึบ ชื่อใครขึ้นก็ไม่รู้เละเทะ เละเทะเหลืออีก19ใบเอ้ยโอ้โหดวงตา อันนี้คือแบบมันเฉลยไปแล้วอ่ะ เฮ้ยนะครับผมสุ่มไปอีก10ครั้งสุดท้าย คนอย่างเรานี่แบบมันต้องการันตีทุกตู้ใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้ที่แบบมันจะออกก่อนใช่ไหมโอ้โห พูดแล้วมันเศร้า240เราต้องแบบใช้ไปเรื่อยๆอ่ะพยายามเก็บเพชรโอ้โห ไม่ออกอะไรเลยอ่ะดูดิไม่ออกสรุปก็คือการันตีนั่นแหละ <laughs> ส่วนตรีศูลเทพสมุทรอันนี้ลืมพูดถึงเลยไหนวะเดี๋ยวขอไปดูก่อน นี่อาวุธตรีศูลเทพสมุทรดีถามว่าดีไหมนะครับผม passive เหมือนของนี่ลงเลยเพียงแค่เอาเทพสมุทรเนี่ยเข้าลงต่อสู้ครับผลลัพธ์เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็เกิดผลแล้วดีไหมโคตรที่จะดีนะครับผมอาวุธหลักเนี่ยเราสามารถยัดใส่เป็นอาวุธอะไรก็ได้นะส่วนอาวุธรองเนี่ยของเนียงหลงชิวๆครับผมใส่สบายแล้วก็ตัวนี้ล่ะอันนี้ก็ชิวๆเหมือนกันครับใส่สบายอันนี้อะไรเนี่ยทำไมมันยังไม่มีสักที หรือผมยังไม่ได้วะอันนี้ก็เปิดใช้ไปอ๋อมันต้องกดเปิดใช้ใช่ไหม แล้วก็พัฒนาโอเคนะครับผมอันนี้ก็เปิดใช้เอ้าทำไมมันมีปีกครบเลยวะเนี่ย มันมีครบทุกด้านวะแล้วทำไมของเนียงหลงผมไม่มีอีกด้านหนึ่ง หรือผมไปย่อยอะไรวะหายไปไหนเนี่ย <laughs> หรือเปล่าวะหรือมันยังไม่มาโอเคเอาไว้เป็นประมาณนี้พอดูดิแค่นี้ก็ตึงแล้วอ่ะขุมวิญญาณ2เม็ดในการต่อสู้ใช่ไหม12 turn แรกนะครับผมทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้พลังวิญญาณ1แต้ม cri damage จากการโจมตีหมู่จะเพิ่มขึ้น 40% สูงสุดถึง 400% โอ้โห ถือว่าแจ่มขุมวิญญาณ4เม็ดนะครับผมมันหมายถึงตัวนี้ใช่ไหมอ๋อช่องใส่ครบ4เม็ด12 turn แรกอ๋อมันก็เปลี่ยนใช่ไหมเอ้ยถือว่าดีนะครับผมดีอยู่แล้วแหละไอ้พวกแบบอาวุธ artifact ที่มันใช้เบื้องหลังใครไม่เก็บไม่รู้ด้วยละนะครับผมไปเก็บหามาแล้วก็มีอะไรอีกยังไม่ได้แลกของใช่ไหมยังไม่ได้แลกของไหนดูซิตรีศูลเทพสมุทรเอาแล้วจุดแรกมันอยู่ไหนเนี่ยร้านค้ามันเนี่ยมันก็ต้องมีจุดแลกสิอ๋อนี่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็แลกเปลี่ยน มีอะไรน่าสนใจมั่งอะ นารีเหรอ ตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับผมน่าจะได้ อัพตรงนี้แหละซื้อไปนะครับผมเอาหมดด้วย ไว้แค่นี้แหละนะครับผมไม่ได้มีอะไรหรอกส่วนใครที่ถามนะครับผมว่าควรจะเป็นที่จะต้องเก็บไหมควรอยู่แล้วครับผมเพราะว่ามันทำงานอยู่เบื้องหลังเนาะสำหรับคนที่มี เทพสมุทร SP แต่สำหรับใครที่ไม่มีเทพสมุทร SP หรือว่าไม่ได้สุ่มนะครับผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาหรือเปล่า ใช่นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเอารอไปสุ่มทางด้านของอาวุธเทพ6ปีกดีกว่านะครับผมรอมัน rerun น่าจะหลังตู้พวกนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวมันก็ใกล้จะมาแล้วน่าจะมาก่อนถังห้าวด้วยมั้ง <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจมันก็ควรที่จะมาก่อนถังห้าวใช่ไหมล่ะไม่งั้นเนี่ย6ปีกก็น่าจะขายไม่ได้ดังนั้นเดี๋ยว6ปีกก็น่าจะมาก่อนที่ถังห้าวจะมาน่าจะประมาณนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณเท่านี้ละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch what you for กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวกมึง